วันนี้จะพาไปกินเป็ดปักกิ่งหนังกรอบแบบพรีเมียมตัวใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนเขามาเสิร์ฟแล้วก็หั่นแล่สดๆให้ที่โต๊ะเลยนะครับบอกเลยว่าภัตตาคารอาหารจีนนี้นะครับตั้งแต่เดินเข้ามาบรรยากาศดีมาก ร้านสวยงามมีความแบบ ลัคชู สุดๆ ใครที่กำลังหาร้านไว้ทานอาหารเนื่องในโอกาสพิเศษนะครับร้านนี้เหมาะมากเลยไปเริ่มกินเป็ดปักกิ่งกันบอกเลยว่าพนักงานจะแล่หนังให้แบบดีมากเลยนะครับไม่มีเนื้อปนเลยเป็นหนังกรอบๆล้วนๆนะเอาไปห่อกินกับแป้งที่เขาเสิร์ฟมาแบบสดๆร้อนๆนะครับดูดีควันขึ้นเลยจะวางแตงกวาลงไปแล้วก็ราดน้ำจิ้มนะครับรสชาตินี่คือแบบฟินมากและนี่เขาเอาเนื้อเป็ดไปทอดแบบกรอบๆเลยนะครับทำเป็นผัดเปรี้ยวหวานเป็นผัดเปรี้ยวหวานที่รสชาติเข้มข้นเลยนะครับกินคู่กับสับปะรดในผัดเปรี้ยวหวานนะรสชาติแบบสดชื่นมากและอันนี้เป็นหมั่นโถเนื้อวากิว A4 นะทุกคนขนมปังนุ่มๆสอดไส้เนื้อวากิวแบบเป็นแผ่นแน่นๆนะเป็นหมั่นโถที่มีไส้ที่รสชาติแบบพรีเมียมมากอร่อยจริงๆสายหมั่นโถแล้วก็สายเนื้อบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดและนี่คือเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งทอดกรอบราดซอสก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรพิเศษของทางร้านลงไปนะครับบอกเลยว่าอร่อยไม่เหมือนร้านอื่นเลยกินเข้าไปนะแป้งนุ่มๆแล้วก็เคี้ยวแบบเจอไส้กรอบๆนะครับอร่อยมากและนี่ติ่มซำฮะเก๋าดำหอยเชลล์ทัฟเฟิลเขาจะหั่นทัฟเฟิลลงไปแบบสดๆร้อนๆ